ตกใจออกมาตอนไหน
เสร็จยังเสร็จยัง Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday
อย่าเพิ่งเป่านะ
เลยไม่ได้ถือไฟเลย
รอบเดียวเหรอครับ
อ่ะอีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อย่าเพิ่งเป่า
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
อธิษฐานก่อนเลย
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน
มองกล้องนิดนึง หนึ่งสอง
อ่ะโอเคครับ
ทำไมเทียนมันเป็นแตกดีจังเลยอะคะ
เอาเร็ว
เอาตัวเล็กตัวใหญ่สองสาม
เป่าแรงๆ
เป่าเป่าเป่าแรงๆเป่าเป่าให้ดับ เป่าให้เป่าให้ดับ
มันมีแต่น้ำลายลงไปค่ะ
อีกแท่งหนึ่งอีกแท่งหนึ่งอีกแท่งหนึ่ง
เป่าให้ดับ เป่าให้ดับเร็ว เป่าให้ดับ
พอแล้วเลิกแกล้งน้องแล้ว มันเป็นเทียนที่เป่าไม่ดับช่างเถอะเอาเดี๋ยวจะไม่ได้กิน
เอานิ้วบี้เอานิ้วบี้เลย
ดึงออกเลยดึงออกเลย
ยิ่งเป่ายิ่งยิ่งมา เออ
โอเค
ดับแล้ว
เอานิ้วบี้เอานิ้วบี้
ไม่ดับอีกทีนะลงน้ำลายพ่นลงไปแล้วนะ
ดึงออกเลย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ดึงออกเลยดึงออกเลย ไม่เป็นไรต้องมันต้องอย่างนี้แหละเพราะว่า
เพราะมันเค้กโยเกิร์ตมันไม่นั่น
มัน
ได้ล้างมือแล้วอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ
ไม่เป็นไร
อันนี้พี่
ให้อาวุโส
เอาดี
แล้ววันเสาร์คือเล่นกี่โมง
ไม่ได้นอน